สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม สมุนไพรที่ชื่อ ไผ่ร้อยกอนะครับ เนี่ยครับลักษณะของต้น ของไผ่ร้อยกอครับ ไผ่ร้อยกอ เป็นไม้พุ่มครับขนาดเล็กนะครับ แต่เขาสูงขึ้นได้ประมาณ เกือบ1 เมตรนะครับ ไผ่ร้อยกอ หรือว่า ไผ่จืดก็เรียกได้นะครับ ลักษณะเหมือนต้นไผ่เลยครับแต่เขาเป็น ต้นเล็กกว่านะครับดูครับ ไผ่ร้อยกอจะขึ้นตามโขดหินทั่วไป ในธรรมชาติในป่า แต่สามารถปลูกเอามาปลูกเป็นไม้ประดับได้ครับ ในทางสรรพคุณทางยาของไผ่ร้อยกอก็มีนะครับ สรรพคุณทางยา ใช้ทั้งลำต้นนี้นะครับ มาต้มน้ำ ดื่มครับ ใน กรณี ผู้หญิงคลอดบุตรใหม่ครับ เขาจะใช้ต้มน้ำดื่มขับน้ำคาวปลา ผู้หญิงอยู่ไฟครับขับน้ำคาวปลาได้ดีเลยนะครับ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลนะครับ หรือไม่เพียงเฉพาะผู้หญิงครับ ไผ่ร้อยกอนี้ ยังสามารถใช้น้ำต้ม ดื่มขับสารพิษ แก้อาการเมาค้างได้ด้วยครับ นอกจากนั้นครับ ไผ่ร้อยกอหรือว่าไผ่จืดยังสามารถ ใช้เป็นยา สมุนไพร แก้ความดันเบาหวานได้ด้วยนะครับ ก็คือ ใช้ทั้งลำต้นและใบของเขานี่เนี่ยครับต้มดื่มเหมือนกันครับ ครับเห็น ต้นเล็กๆแบบนี้ครับ สรรพคุณเขามีมากมายเลยนะครับ ท่านผู้ชมบางคนก็คงเคยเห็นนะครับ ตามบ้านเขาจะปลูกไว้ สมัยก่อนเขาจะ ปลูกแล้วก็ทำเป็น ยกขึ้นให้มัน ตั้งไว้ที่สูงๆ ป้องกันไม่ให้โดนแสงแดด แล้วก็ป้องกันพวกไก่ไปคุ้ยเขี่ยครับ แต่สมัยนี้ ปลูกไว้ในบริเวณบ้านได้เลยนะครับ มันไม่มีไก่ในบ้านแล้ว เนี่ยครับท่านผู้ชมที่เคยเห็นแล้วก็อ๋อก็คงจะรู้เลย ก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เขาจะอยู่ได้ทั้งปีครับ ถ้าเรารดน้ำครับ ครับ รดน้ำไม่ต้องรดทุกวันก็ได้ครับ วันเว้นวันก็ได้ครับ ครับ ไม้พุ่มครับ จริงๆตามที่ผมบอกนะครับ ธรรมชาติของเขาเกิดตามโขดหิน ตามเขา ป่าเขา แต่ว่าเอามาปลูกในบ้านได้ โดยที่เราก็ ใส่ดินใส่หินเข้าไป ตรงกระถางเขาครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ